สนับสนุนโดย ร้าน Top and No Shop ราคาย่อมเยาไม่แพงถูกเวอร์จัดส่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง อยากอยากได้ลิงก์ด้านล่างเลย นะครับ ก็สวัสดีครับคุณกำลังรับชมพิซซ่าชแนลนะฮะ ดังไปดังไป อ๋อ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม การโหลดโปรแกรมนะครับ About นะครับ พวก About Photoshop About Flash อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งพอเรา เราจะต้องไปโหลดโปรแกรมนี้มานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้เราคลิกเข้ามาครับ อ่าพอมาแล้วนะครับก็ รอรอมันรันทำอะไรเรียบร้อยสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่นานเกินการรอคอยนะครับ ช้าว่ะ สักครู่ครับ อาจจะเงียบสักครู่หนึ่ง อ่าพอมาแล้วก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้โปรแกรมนี้เราก็กด install เลยนะครับ อ่ามันก็จะ loading ทำอะไรเรียบร้อยนะครับ ของมันนะครับ ผมจะไม่โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปิดนะครับ อ่าพอเท่านี้นะครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เป็นการสอนเบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ บางทีนะครับ มันจะมีอันที่โหลดไม่ได้ครับ ผมก็ไปโหลด Photoshop แล้วก็โหลดไม่ได้นะครับ Photoshop อะ เออวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาสอนกันดู อะไรกันนะครับเลยสักพักหนึ่งครับ เราจะมี channel เพื่อนบ้านนะครับ channel เพื่อนบ้านจะอยู่ข้างล่างครับ ผู้สนับสนุนเดี๋ยวก็จะมีแล้วนะครับ ผู้สนับสนุนคือ Steam นะครับ อ่า แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณ channel เพื่อนบ้านด้วยนะครับ ที่ส่งคลิปดีๆ วิธีการสอนอะไรอย่างนี้มาให้นะครับ ก็ ซึ่งก็บอกว่าเอาไปลองใช้ใน channel ดูสิ มันมีประโยชน์นะ ผมก็ลองมาใช้ดูนะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้จะกล่าวอะไรนะครับ ก็กล่าวได้แค่สวัสดีครับ บ๊ายบาย บุญ